ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ ครับจะพาพี่น้องมาดู กันต่อนะครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ท่านก็ได้เดินมาถึง สายโทรหกแล้วนะครับพี่น้อง
มีอะไรปูให้หลวงตาเหยียบไหม ได้ได้เสื้อได้
อัน ใครก็ได้เป็นตากล้องให้หน่อย เป็นตากล้องให้หน่อย พี่นั่นล่ะนั่นนะ ถ่ายให้แม่หน่อย รอรอรอถ่าย
บ่ต้องก้มนะครับบ่ต้องก้มบ่ต้องก้มน้ำที่จะถวายนะครับขวดหนึ่งยกไว้ครับแล้วก็บ่ต้องก้มลงแห้งครับ กระเป๋าสตางค์หน้าครับ เด้อต้องก้มเด้อ แนะน้ำไว้ถวายนะครับเด้อบ่ต้องก้มเด้อ บ่ต้องก้มบ่ต้องก้ม น้ำที่ถวายนะครับยกครับ
ครับวันนี้แดดร้อนมากนะครับพี่น้อง
พอรถไหนเนี่ยจ้า
เห็นไหมแกถอดรองเท้าเดิน
ยกไม่ไหวครับวาง นะครับยกน้ำเลยครับน้ำน้ำยกกันเลยยกกันเลย ที่กุ๊บหมวกครับเอาหมวกออกครับ ยกน้ำถวายน้ำยกน้ำถวายน้ำยกน้ำถวายยกน้ำถวาย วางไว้เลยครับวางไว้เลย
หลวงตาท่านเหนื่อยนะครับเดี๋ยวพักแป๊บนะครับ
บ่ให้เพิ่นย่างอันนั้นแหม่อันน้ำผาเฮาแหม่ไปยังไปข้างในบ่
ว่าเดี๋ยวเพิ่นเดินมาที่เฮาอยู่ข้างนอก
มีแค่ผมมาออกด้วยนะครับ ผ้าจะไปปูบนเสือนะ
ขอบผมไอ้นุ่นนุ่นนุ่นเอาที่ขอบผมออกด้วยลูก
ครับผมเอาถ้าจะปูก็ปูตั้งหากครับปูแยกไปเลย
โอ้ไม่ใช่สินั่งหรอวะ
เออเพิ่นเพิ่น
โอ้สาธุหากลางค่ะ ค่ะสาธุหากลางค่ะ ค่ะสาธุหากลางสาธุหาใต้ค่ะ
กลางกลางแล้วก็สายตรง
อีสานล่ะค่ะนี่
เล่าวค่ะค่ะ ทั้งเล่าวทั้งเขมร
ไม่รับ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 ไม่ได้ครับ
เพิ่นบ่รับจากยางก็ยังว่าแม่ใหญ่
ไม่ได้บอกไม่ใหญ่ไปไปแค่เล็กน้อยนะลูก
ได้ได้ชิ้นซื้อบอก อ๋อได้ได้ได้ พนมมือไว้จ้าพนมมือไว้ แตะคนนึงครับแตะแตะคนนึง
บ่ต้องก้มเด้อ
ไม่ต้องก้มยายไม่ต้องก้มเด้อยายไม่ต้องก้มเด้อ ไม่ต้องก้มเด้อไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม นะครับกำลังมีครับ เออ ตามคนก็ต้องลงไปครับเดี๋ยว
อำเภอบ้านกรวดนะคะ ตอนนี้ถึงอำเภอบ้านกรวดแล้วนะคะ อยู่บ้านสายโทหกนะคะ จะเดินมุ่งหน้าไปทาง อำเภอพนมพนมดงรักนะคะ เส้นสุรินทร์นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี
ขึ้นปะ ขึ้นไปทางไหนวะ มีมีมีช่องอะไรนะ
ไม่ช่องไหนแต่ว่ามีคนเขา
ทางยืนตอนหลังเท่าไหร่วะทางขึ้น ขึ้นปะขึ้นไปทางไหน ขึ้นมาเลย
บอบ
อ้าวนึกว่าจะหายไปไหนไปไหนบ้างฮะเนี่ย ผม ผมเนี่ยหาอยู่ฮะเนี่ย เดินมาจน โอ้ อะ มาเจอพี่กู้ภัยช่างเอี่ยวนะครับเมื่อกี้ ตอนแรกมาก็ ไม่เจอนะครับนึกว่าแต่หายไปไหน อ่ะ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องท่านจะกำลังเดินทางมาถึง สายโทรหกนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง